เมนูที่ซาโจ้อยากจะแนะนำนะครับ เมนูมากิโมริโปบ็อกนะครับ ราคาแค่ 399 บาท อันนี้ดูในรูปภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวซาโจ้จะให้ดูจริง ๆ นะครับ เนี่ยว่าเหมือนในภาพไหม เหมือนจริงไหม ราคาแค่นี้นะครับ มี VAT 7%ทั้งอารุอิซูชิและไฮโซซูชิมาตามมาดูของจริงเลยดีกว่าว่า มันน่าทานมันคุ้มค่าขนาดไหนครับผม ครับท่านผู้ชม ตามที่ซาโจ้บอกแหละครับ เรามาดูชัดๆกันเลยนะครับว่า โรมากิโรตัวเนี้ย ราคาแค่ 399 เนี่ยว่ามันเยอะขนาดไหน ดูนะครับดูดูดู คือเขาขายดีมาก ไม่ใช่วัตถุดิบธรรมดานะครับอ่ะซาโจ้ให้เห็นเลยเนี่ยแซลมอนอาบุรี1 2 3 4นะครับ ถัดมาก็เป็นตับห่านนะครับดู ตับห่านจากฝรั่งเศส 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ปลาไหลนะครับที่เห็นเนี่ยปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ2ชิ้น แล้วก็เป็นแซลมอน burn mayo นะครับอีก4นะครับดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็แคลิฟอร์เนียอีก4นะครับที่เห็นอยู่นี้ครับ ถัดมาอูนี่เอ็นกาวะด้วยนะครับเนี่ยฮะ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับเอ็นกาวะด้วย2ชิ้นนะ spicy roll อีก4นะฮะดูชัดๆเลยเราจะให้ดูชัดๆเลย คือมันขายดีมากนะครับ ก็เนี่ยดู spicy salmon roll รสชาติจะกลมกล่อมกับซอสกับอะไรมากตัวนี้ดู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  แล้วก็เป็นกุงกังเอบิโกะซูชิอีก4นะครับ นี่ฮะ คานิมากิอีก6นี่แหละครับท่านผู้ชมทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่แหละ399 บาทก็บวก VAT 7%เท่าไหร่ก็400 บาทนิดๆเนาะเพราะว่า ถือว่าเป็น ช่วงโควิดนี้ไม่มีเมนูไหนมาทำร้ายเมนูนี้ได้ในเรื่องอิ่มคุ้มโดยเฉพาะบุตรหลานนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุชอบมากนะครับมันเป็นข้าวกินแล้วแบบอิ่ม ได้วัตถุดิบที่ครบครันอร่อยอร่อย นะครับ ว่างๆก็ลองมาสั่งทานดูนะครับ อาริซูชิไฮโซซูชินะครับ